มีเพื่อนสมาชิกถามมานะครับว่าลุงที่ลุงบอกว่าไอ้เจ้าแบตเตอรี่2แพ็คเนี่ยนะครับที่ลุงแพ็คมาแล้วลุงบอกว่าลุงจะไปชาร์จกับโซลาร์เซลล์อะทำไมไม่เห็นลุงทำลุงทำได้หรือเปล่าขี้โม้หรือเปล่ามาดูกันนะครับว่าไอ้ที่ลุงสันจะนำเอาเจ้าแบตเตอรี่แพ็คทั้ง2แพ็คเนี่ยไปชาร์จโดยการที่เราไม่ได้นำเอาที่ชาร์จแบตเตอรี่ของรถไฟฟ้ามาใช้นะครับที่ลุงสันต่อเนี่ยออกมาเนี่ยนะฮะก็คือตัวนี้แหละนะครับที่จะนำมาไปชาร์จส่วนแผงนี้ลุงสันยังไม่ได้ต่อใช้งานคือต่อใช้งานแล้วนะครับเอาออกไปใช้งานแล้วแต่ยังไม่ได้ต่อนะครับระบบชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ จะนำเอามาเป็นตัวจุ๊บเสียบเลยนะครับในเวลาที่ชาร์จได้ไม่ต้องไปเสียเวลานะครับทำการชาร์จเสียบปั๊บเข้าไปนี่ชาร์จได้เลยนะครับแล้วก็จ่ายไฟจากแผงมานะฮะมาดูกระแสนะครับการจ่ายจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแผงน้อยที่ลุงสันเคยได้ทำลงไปนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะสามารถใช้งานได้ไหมและจะมีไฟไหมนะครับตามที่น้องเขาถามมาได้ทำการโยงลากสายมาแล้วนะครับจะทำการจ่ายจากครับ charger ตัวนี้นะครับจ่ายให้1แพ็คอีกชุดหนึ่งก็จะจ่ายให้กับแบตเตอรี่แพ็คอีกคู่หนึ่งนะครับก็คือมาคู่กัน 1 ชุดของแผง ของ solar charger ก็ชาร์จเข้าตัวนี้อีก 1 ชุดของ solar charger ก็ชาร์จให้กับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในงานจริงกันดีกว่านะฮะที่ลุงสันจะต่อมาก็จะทำการชาร์จแบบนี้แหละนะครับเสียเวลาหน่อยไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าการจ่ายกระแสแอมป์ของแผงโซลาร์เซลล์ที่ลุงสันจะทำเนี่ยนะครับเขาจ่ายกระแส แอมป์มากเพียงใดแต่ก็ต้องคอยดูนะครับเพราะว่าเคยใช้ เจ้า solar charger เนี่ยนะครับกับแผงโซลาร์เซลล์มาชาร์จแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าพังเลย นะครับ12 โวลต์ก้อนใหญ่ก็จริงอ่ะ เดือดจนแบบว่าเราไม่ได้ดูจนแบบกระแสวิ่งปี๊ดขึ้นมาเลยนะฮะจนทำให้แบตเตอรี่พังเลยนะครับใช้งานไม่ได้ ระบบไฟฟรีนะครับไฟฟรีที่อาจจะทำนะครับดูแล้ว มันอาจจะไม่สวยงามนะครับเหมือนคนอื่นอาจจะมีระบบที่ลงมาแล้วจะแปลกตากว่าคนอื่นนะครับแต่บอกได้เลยว่าได้ผลจริงๆนะครับก็ได้ทำการต่อสายไฟมาแล้ว เส้นนี้นะครับที่ลุงสันบอกว่าจะนำเอามาต่อกับแบตเตอรี่ทั้ง2แพ็คนี้นะครับ นี่นะเราต่อมาแล้ว ทีนี้ ไม่มีสวิตช์อย่างอื่นนะครับก็เลยนำเอาสวิตช์ปิดเปิดนะครับของไอ้เจ้าหลอดไฟธรรมดานี่แหละนะครับมาทำการเป็นสวิตช์คอยเปิดเวลาเราชาร์จนะฮะทีนี้นะมาดูในขั้นตอนการชาร์จนะครับ ก็ที่บอกว่า2ชุดนะครับชุดนี้คือชุดหนึ่งที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ ก็มาต่อเข้ากับ แบตเตอรี่แพ็คนะครับ ลูกนี้ นะฮะ ฝั่งหนึ่งนะครับเราต่อแบตเตอรี่เข้าไปก่อนให้สถานะการโชว์ของไฟเนี่ยไปโชว์ที่หน้า solar charger ก่อนนะฮะก่อนที่เราจะทำการเปิด ปุ๊บมันจะมีเสียงป๊อปนะฮะ นี่โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ 22.3 โวลต์ นะฮะไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเข้าดูใกล้ๆแต่นี้เสียบไปก่อน ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกเส้นหนึ่ง ก็เสียบเข้าไป นะฮะกับปลั๊กดินที่เราได้ทำการต่อไว้ปึ๊บ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า นะทำไมกระแสได้แค่ 8 โวลต์ ครับ ลองสลับสายดูสิ สงสัยเจ้าตัวนี้มีปัญหาแน่ๆเลย นะฮะลองดูก่อน โอ้แบตน่าจะมีปัญหา อ่ะมาลองดู แผงแพ็คนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวเจ้าแพ็คลูกนี้นะครับน่าจะมีปัญหามาวัดกระแสดูก่อนนะฮะตัวนี้ 22.3 นะครับออกมาเต็มแต่ทำไมลูกนี้ถึงไม่ออกเรามาใช้มิเตอร์วัดดูสิ นะฮะ
อ่ะใส่ตู้เย็นไว้
ได้ นะครับได้แต่เวลาไปออกที่ charger ทำไมถึงได้แค่ 9 โวลต์ ทีนี้ไม่ออกเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปทำการแก้ไขกันนะครับอ่ะมาดูตัวนี้แหละมาดูนะครับมาดูขั้นตอนการชาร์จนะครับหลังจากที่เราต่อแบตเตอรี่เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ ไฟที่หน้า power solar charger เนี่ยเขาก็จะแสดงสถานะนะครับให้เห็นว่า มีกระแสไฟอยู่ที่ 22.3 โวลต์นะครับ ดูเห็นไหมฮะ 22.3 โวลต์นะครับก่อนที่เราจะทำการชาร์จเราต่อแบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะครับแล้วลุงแสงก็จะใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับเป็นการทำการชาร์จจากแผงโซล่ากระแสที่มาจากแผงนะครับ ปึ๊บนะฮะทำการชาร์จแต่ไอ้เจ้าการชาร์จตัวนี้ บอกเลยว่าเราชาร์จมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับพยายามเลยเวลาเราชาร์จเนี่ยเราก็พยายามอย่าหนีแต่ยังไงซะตอนนี้กระแสไฟเนี่ยอ่อนมากนะฮะกระแสแบตเตอรี่นี่น้อยมาก และก็ต้องดูด้วยว่าการจ่ายกระแสจากแผงมาเนี่ยว่า จ่ายสูงกี่แอมป์สามารถชาร์จให้เข้ามาได้กี่โวลต์เดี๋ยวประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีกระแสการเพิ่มเติมขึ้นไหมนะฮะดูที่ขีดนะครับของ solar charger ตัวนี้นะครับ ก็จะมีกระแสอยู่ที่กี่โวลต์หลังจากที่เราทำการชาร์จไว้สักครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วนะฮะก็ค่อยมาดูกันว่ากระแสขึ้นไหมนะครับขึ้นและจะขึ้นได้กี่โวลต์ พอดีย้ายฝั่งชาร์จนะครับย้ายจากเจ้าแผงนี้นะฮะมาเป็นแผงนี้แทนเห็นไหมครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงกระแสเพิ่มขึ้นมา1โวลต์แล้วนะครับ23นะครับ.0 โวลต์นะฮะการ กระแสการชาร์จก็ยังคงดำเนินการชาร์จไปเรื่อยๆนะครับทิ้งไว้สัก3ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะสามารถชาร์จไอ้เจ้าแบตเตอรี่ลูกนี้เต็มไหม นะฮะแต่แบตเตอรี่ลูกนี้มีปัญหานะครับแผง balance charge เนี่ยเดี๋ยวต้องแกะออกไปทำเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าลุงสันซื้อมาเผื่อถ้าผ่านยังไงมีกระแสยังไงนะครับก็ลองทำดูได้นะครับมันเป็น อะไรที่เราทำแล้วนะครับมีประโยชน์จริงนะฮะใช้งานได้จริงก็สมควรที่จะนำเอามาประยุกต์ใช้งานกันนะครับ ก็เรียกง่ายๆเลยว่า อาศัยหาไฟฟรีจากธรรมชาตินะครับอย่างแสงแดดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้งานเพื่อให้เป็น ผลพลอยได้ของตัวเราเนี่ยก็ทำกันเป็นระบบไฟเล็กๆนะครับไม่ใช่ระบบไฟใหญ่อะไรมากมายนี่นะครับ คงจะได้กระแสนะครับอยู่ที่23โวลต์ครึ่งชั่วโมงแรกได้ 23.0 นะครับเพิ่มมาเป็น 23.1 โวลต์นะฮะเจ้าแบตเตอรี่ลูกนี้มีกระแสอยู่ที่ 22.4 23 นี่ก็ถือว่าเกินนะครับตัวนี้ที่เอาเจ้าแบตเตอรี่ลูกนี้ไปซ่อมมานะครับก็ได้กระแสขึ้นมาอยู่ที่ 22.3 เดี๋ยวจะชาร์จไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วก็จะนำเอาไปใส่รถไฟฟ้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับลุงสันก็ต้องขอจากลากันไปพบและจะเจอกับลุงสันทำไปตามปะสาได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่าทางวัดมีการซ่อมแซมนะฮะวัดทำเขื่อนกันน้ำนะครับก็จะมีเสียงนิดหน่อยนะฮะเสียงดังเข้ามาในโทรศัพท์